วันนี้เรามาทำบ้าบิ่นเผือกมะพร้าวอ่อนกันนะคะ ซึ่งอร่อยเข้มข้นกว่าบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนธรรมดา ซึ่งจะหอมเผือกหอมมะพร้าวอ่อน เนื้อหนึบไม่หวานมากอร่อยลงตัวมาก เรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ เราจะเริ่มจากนะคะ เอาเผือก สามร้อย กรัมนะคะ ไปนึ่งประมาณ สิบห้า นาที จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนะ ถ้าเอาส้อมจิ้มดูเขาจิ้มได้แบบนี้แปลว่าเขาสุกแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาเผือกมายียีนะคะ ยีให้เขาแตกๆแบบนี้พักไว้ก่อนนะ แล้วทีนี้เรามาเริ่มทำส่วนของตัวแป้งกันเลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเหนียวดำ สองช้อนโต๊ะนั่นเอง เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี หนึ่งร้อย กรัม คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะ ตะล่อมตะล่อมคนให้เข้ากันเลยจ้า แล้วทีนี้เราจะใช้กะทินะคะ สองร้อย มล หรือสอง ประมาณ สองร้อย กรัม กุ้งจะใช้สีม่วงเพิ่มไปนะคะ เพราะว่าสีของเผือกเขาคงไม่ออกสีแน่ๆเลย เขาจะได้สวยงามนะ แล้วก็เอาส่วนของกะทินะคะ มาใส่ในแป้งนะคะ คนตะล่อมตะล่อมจนหมดผงแป้งอะค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะ แล้วก็ใส่กะทิไปจนหมดเลยแล้วค่ะ คนจนหมดผงแป้ง แล้วเราก็จะมาใส่เผือกที่เรายีไว้นะคะ ยีพักไว้นะคะ คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน กุ้งจะไม่ยีเผือกจนละเอียดมากนะ เพราะว่าต้องการให้เวลาเรากินเนื้อขนมเนี่ย กัดไปโดนเนื้อเผือกนะคะ เราจะได้มี texture เนื้อสัมผัสในการแบบว่าเจอเนื้อเผือก มันก็จะอร่อยฟินไปอีกแบบนึงนะคะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลย แล้วเราก็จะได้ใส่มะพร้าวนะคะ มะพร้าวอ่อนน่ะ วันนี้ได้ สามร้อยห้าสิบ กรัมนั่นเอง ได้จากมะพร้าวสองลูกนะคะ ก็ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ คนทุกสิ่งอย่างตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันเลยจ้า แล้วทีนี้กุ้งจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก สิบ นาทีนะ เพื่อให้แป้งเขาอิ่มฟูอิ่มน้ำอะไรเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้พอถึงเวลาครบแล้วเราจะไปเตรียมจี่กันเลยจ้า เราจะใช้กระทะในครัวจี่เลยนะตัวเองนะ ก็จะทาน้ำมันในกระทะเลื่อนๆนิดนึงนะ ป้องกันไม่ให้เขาติดนะ ทีนี้เราก็จี่ไปไฟอ่อนนะตัวเองไฟอ่อนนะจ๊ะ ใจเย็นๆนะคะ จะหนาความหนาเนี่ยตามใจชอบเลยนะ จะหนามากหนาน้อย อันนี้แล้วก็แล้วก็กลับทั้งสองด้านเหลืองแค่ไหนต้องการแค่ไหนวันนี้กุ้งจี่กลับไปกลับมาเนี่ยสามรอบเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะตัวเอง เพราะว่าชอบแบบเหลืองๆกรอบนอกนุ่มในอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ก็ไฟอ่อนใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อย่าไปไฟกลางนะ ถ้าไฟกลางคือไหม้แน่เลยนะคะ รสชาติคือแบบว่าอร่อยตีตลาดแตกเอาไปทำขายได้เลยนะตัวเอง หอมเผือก หอมมะพร้าวอ่อน แบบว่ามันละมุนมาก ไม่รู้จะบอกว่าไงอ่ะ คือต้องลองทำนะคะ ต้องลองทำดูแล้วก็ได้ลองชิมแล้วคุณไปตีตลาดแตกทำขายได้เลยนะตัวเองนะ อ้าว แม่เจ้า เกือบ <laughs> เกือบ เกือบหลุดจานแม่เจ้า อ่ะ ทีนี้นะคะ เนื้อเขาจะหนึบนุ่มอร่อยละมุนน่ะ อร่อยกว่าบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนธรรมดานะคะ เราจะใช้เป็นมันม่วงหรือมันไข่ก็น่าจะได้นะ กุ้งว่าถ้าชอบช่วยกดติดตามให้เด้อ